สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง เดี๋ยวแป๊บนะครับ สกินปืนเนาะ สกินปืน ไซก้า กับสกา ปืนสองปืนนี้น่าจะเข้าซีซั่น13นะครับ มันเป็นปืนพอ ไอคอนเซปต์ไอเดียที่ คิดเองทำเอง โดยใช้2ตัวนี้ ในการทำกระป๋องสเปรย์กับ หลอด โดยการใส่ เข้าไปใส่ไอคอนเข้าไปตามที่เราต้องการ สามารถปรับไอคอนได้ ปรับไอคอนใหญ่เล็ก ใหญ่เล็กตามต้องการได้ คอม พอดีผมใช้คอมในการสตรีม ในการบันทึกนะ กดไม่ค่อยเป็น ขยายยังไง ขยายไอคอน น่าจะขยายได้ แต่ผมทำไม่ค่อยเก่ง มีหลายอย่างให้เลือก แล้วก็มีสี สีนี่คลิกไม่ได้ ผมไม่ทราบว่ามันเป็นอะไร นี่ ใช้อันไหน หรือว่าจะสร้างเอง ในการเลือกสี เลือก เราชอบสีอะไรเราก็เลือกไป ใช้กระป๋องสเปรย์กี่อัน เนี่ย ลายอะไรบ้าง ใส่ลายข้างหน้าเป็นอะไร ลายตรงกลางเป็นอะไร ลายด้านท้ายเป็นอะไรเนาะ กดปืน แล้วก็ใส่ไอคอนไป อ๋อ นี่ไงขยาย เอาไว้ตรงไหน ขยับไว้ตรงไหน ตามที่เราต้องการ หยุดปืนกัน หยุดปืนกัน โอ้ย มันสามารถคัดลอกไปใส่ FPP กับ TPP ให้เหมือนกันได้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถ ทำไมในนี้ไม่มีบอก มันสามารถอัพคาวได้แล้วนะครับ อัพขึ้นไอคาว อัพขึ้นไอคาว ในมือถือมันมีนะ แต่มันสามารถอัพข่าวได้ ผมว่าซีซั่น13 น่าจะอัพข่าวได้ แล้วก็ปรับตัวนี้เซฟให้เหมือนกันได้ ผมก็มาพูด มีแค่นี้แหละครับที่ผมมาพูดในวันนี้ เมื่อวานผมก็ได้พูดไปหลายเรื่องเลยนะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ